เดี๋ยวเรามาเช็คตัว IPM นะครับ IPM ตัวนี้เป็นของ Daikin นะครับ Daikin ในรูปแบบของการเช็คตัว IPM นะครับว่าดีหรือเสียนะครับ โดยการวัด ตัว ไดโอด ตัวนี้จะเป็นฝั่ง Input นะครับ ฝั่งไดเขาเรียกว่าฝั่งไดก็ได้ครับ มีคำสั่งจาก CPU นี่แหละครับ ฝั่งนี้ ฝั่งไดเพื่อขับนะครับ ขับตัวคอมเพรสเซอร์ก็คือฝั่ง Output เนี่ยครับ UVW ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเราเห็นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู แป๊บนึง เนี่ยครับ P ก็คือถ้าไล่จริงๆแล้วครับ มันจะไปที่ขั้วบวกของตัว capa แบบมีขั้วนะครับ ตัว C 300นะครับ ตัว C 300แล้วก็ขั้วที่2นะครับ เป็นขั้ว U ขั้วที่3เป็นขั้ว V นะครับ ขั้วที่4เป็นขั้ว W นะครับ UVW คือไปขับคอมเพรสเซอร์นะครับเนี่ยส่วนขั้วที่เหลือนะครับเนี่ย5 6 7เนี่ยครับ เป็นตัว Connect รวมนะครับ เป็นขั้วลบนะครับเนี่ย ด้วยรูปแบบการวัดนะครับ เราจะปรับ range ไปที่ เราไม่วัดโอห์มนะครับ เราไปวัดที่วัดตัวไดโอดครับ เพราะไดโอดนะครับ ตามวงจรของ IPM แล้วครับ มันเป็นการเรียงกระแสไปทิศทางเดียวนะครับ ก็คือเราวัดขึ้นข้างหนึ่งเราไม่ขึ้นข้างหนึ่งประมาณนี้นะครับ ด้วยรูปแบบการวัดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะวัดดู การเช็คดีเสีย ของตัว IPM นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เราใช้นะครับ ฝั่งสายนะครับ สายมิเตอร์นะครับ ไปจิ้มฝั่ง P ก็ได้เนี่ยเราจะวัดฝั่ง P ก่อน เพื่อเราจะวัด UVW นะครับ เนี่ยครับ UVW คือไปขดลวดของคอมเพรสเซอร์นะครับ มันต้องขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียงไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่ขึ้นนะครับ ดูตรงนี้นะครับ รอบ เนี่ยไม่ขึ้น เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เอาใหม่ บางทีฉนวนตรงนี้มัน เขาเคลือบฉนวนนะครับ กันมาลดกันพวกมดพวกแมลงเนี่ยครับ เข้าไป เดี๋ยวนะครับ วัดเลยนะครับ วัดเลย เนี่ยขึ้นนะครับ 0.5 คือค่ามันต้องได้ ใกล้เคียงกันนะครับ 0.5025 นะครับ เดี๋ยวขั้ว V นะครับ ก็ได้ 0.5027 นะครับ ใกล้เคียงนะครับ ส่วนขั้ว W นะครับ 0.5025 นะครับ เนี่ย ทีนี้เราจะสลับข้างนะครับ มันต้องขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราสังเกตดูเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเรียงกระแสของไดโอดเนี่ยครับ ด้วยรูปแบบนะครับ ตามวงจรของ IPM นะครับ ฝั่ง output นะครับ เนี่ยมันต้องไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะครับ เนี่ย ขึ้นที่0นะครับ คือไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเราวัดเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ IPM ยังใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้ หรือเราจะมาวัดฝั่งนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเอาฝั่งขั้วลบนะครับของตัวไฟ 300 นะครับ C 300 นะครับ วัดจากตัวนี้ก็ได้อะวัดได้2ทางนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็ได้ ต้องขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งครับ วัดเทียบกับ UVW เนี่ยครับ เดี๋ยวเราวัด U เลยก็ได้ครับ ไม่ขึ้นนะครับขั้ว V ก็ไม่ขึ้นนะครับขั้ว W ก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวเราสลับข้างนะครับ ทีนี้เราสลับข้างมันต้องขึ้นนะครับ ถึงจะถือว่า IPM ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราวัดเลยนะครับ นี่ครับขึ้นนะครับ 0.5038 ขั้วมันต้องขึ้นใกล้เคียงกันนะครับ ความต้านทานนะครับเนี่ยครับก็คือตัวไดโอดนะครับ มันจะเรียงกระแสไปทางเดียวนะครับ เนี่ยด้วยการวัดเบื้องต้นนะครับ ก็จะได้ว่าเราสามารถประเมินได้ 80% นะครับ ว่าตัว IPM ยังพอจะใช้ได้อยู่ 80% นะครับ ก็เอาไปใช้งานจริงงั้นก็วัดตัว scope ครับ วัดสัญญาณความถี่ วัดสัญญาณพันได้เหมือนกัน ตัวนั้นก็จะ confirm ได้ 100% แต่อย่างนี้ก็ถือว่าได้ 80% นะครับ ฝั่ง output นะครับ โดยประมาณนี้นะครับ การวัด IPM นะครับ